สวัสดีครับ ว่างก็วิวใน อี พี ที่ สอง วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรับเครื่อง Airbus ซึ่งผมประมูลได้จากเพจใน Facebook รอลุ้นมา สาม วันครับ ช่วงการขนส่งกว่าจะมาถึง เพราะติดช่วงเทศกาลสงกรานต์พอดี เป็นเครื่อง Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ ค่าย Gemini Jets ครับ สเกล หนึ่งต่อสี่ร้อย สิ่งที่ต้องลุ้นคือการห่อพัสดุป้องกัน กล่องและตัวเครื่อง ซึ่งทางเพจที่ผมไปประมูลเครื่องมาได้ เพจนี้ผมประทับใจครับ ไว้ใจได้ เพราะเขาห่อป้องกันมาอย่างดีมากๆครับ แต่ในบางครั้งช่วงการขนส่ง เส้นทางการขนส่งกว่าจะมาถึงก็มีบ้างครับที่เสียหาย ก็ต้องมารอลุ้นกัน Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ ของสายการบิน Emirates แพ็กเกจของโมเดลค่าย Gemini Jets ครับ แพ็คมาอย่างดีมาก เป็นกล่องพลาสติกอัดเข้ารูปทรง รองรับตัวเครื่องบิน โดยเฉพาะถ้าเป็นรุ่นอย่างเครื่อง Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ ค่อนข้างที่จะเปิดยากครับ ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะช่วงปลายปีกของตัวเครื่อง จะถูกทรงของกล่องอัดเข้ารูปล็อกไว้ไม่ให้ขยับ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เป็นการป้องกันการขนส่ง แต่แอบยากพอสมควร ช่วงจะแกะออกมาต้องใจเย็นนะครับ Airbus เอ สามแปดศูนย์ เป็นเครื่องบินโดยสารที่ใหญ่ที่สุดของโลก ทั้งขนาดและน้ำหนัก ความยาวของเครื่อง เจ็ดสิบสาม เมตร สูง ยี่สิบสี่ เมตร ขอบเขตของปีก แปดสิบ เมตร น้ำหนัก ห้าร้อยหกสิบ ตัน บรรทุกผู้โดยสารได้สูงสุดถึง แปดร้อยห้าสิบสาม ที่นั่ง เครื่องยนต์ Rolls-Royce Trent เก้าเจ็ดสอง แปดสี่ สี่เครื่องยนต์ ความเร็วสูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ Emirates UAE in Space Mission Livery เป็นลายภาพนักบินอวกาศ และสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส ขึ้นลายบริเวณส่วนหัวของตัวเครื่อง เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า ออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางแรกที่เมลเบิร์น ประเทศออสเตรเลีย ในเที่ยวบิน อี เค สี่ศูนย์แปด ค่อนข้าง Limited Edition สำหรับนักสะสมโมเดลเครื่องบินลายนี้บนเครื่อง Emirates พร้อมแล้วที่จะ Take Off Fly with Emirates เอ สามแปดศูนย์ Emirates Hello Tomorrow